คันออกมาหมดนี่เป็นตาแซ่บเลยนี่ นี่ หอยปังต้องออกมาเป็นยวงสินะครับพี่น้องเนาะ เขี่ยออกหน่อย พี่น้อง โอ้ แต่แจ่วแซ่บแฮงเด้อ ซีฟู้ด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนนะครับ มาแล้วครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับพี่น้อง ขอเข้ามาหลายแฮงนะครับพี่น้องเนาะ เป็นเมนูเนาะครับ หอยปังนะครับพี่น้องเด้อ หอยปังนะครับ หอยปังบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง นี่ ซิมเลย ดอกแดงแห้งหมาน โอ้ เดี๋ยวเนาะครับพี่น้อง นี่ตัวบักหอย มีหัวงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เขาจิ้มเลยเหรอฮะ มาพี่น้อง ซิมแจ่วกัน มาเป็นไง โอ้โห นี่จ้ะนะ เนี่ย <laughs> เนี่ยเขาจิ้มเลยฮะ หมุนจังซี่บ่ โอ้ย นี่พี่น้อง คันออกมาหมดนี่เป็นตาแซ่บเลย นี่ นี่ หอยปังต้องออกมาเป็นยวงสินะครับพี่น้องเนาะ เขี่ยออกหน่อย พี่น้องเอ้ย ผมมักสูตรสดเนี่ย แซ่บดี แมงมันหลาย กับผักกาดจอง ว้าว บ่อ้วนปานใด ไม่ใช่ยามบ่ แม่นบ่พี่น้อง โอ้ แต่แจ่วแซ่บแฮงเด้อ ซีฟู้ด เปรี้ยวหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวาน หายากแฮงพี่น้อง โอ้ย จ่าชาติจิ้มหอยบ่เป็น นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปได้มาจากตลาด ตลาดหนองหมื่นทานพี่น้อง สดอีกบาทนะ ก็ได้กันเนาะ ตลาดหนองหมื่นทาน แยกพนมไพร ป๊าด แขกบ่ได้รับเชิญไหม มาหลายแท้ สดเอาแซ่บ ลูกหอยบ่ค่อยอ้วนปานใด บางหม่องเอิ้นผักไผ่เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ผักไผ่ ออกแล้วเนี่ย มันหยา ผู้ใดอยากนำเนาะ สมัครเลย ผักเสียบมัก ผู้ใดเคยไปแน่พี่น้อง ตลาดหนองหมื่นทาน อำเภอพนมไพรบ่ แซ่บ สุดเด็ด ผมมักแฮงเลยหอยปัง สดเลยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องบางคนคอมเมนต์มาว่าบ่ตาออกบ่ หอยปัง บ่ต้องเอาออกเลยพี่น้องเด้อ มาเป็นยวงแบบนี้เลย เอาดากจังหน่อยมันหยะ ก็น้ำจิ้มเฮาเนี่ย โอ้ทีเด็ดเลยนะน้ำจิ้มบางเดียว ไหลเลือดเลยอุ้ยอู้น้ำแตกพัก <laughs> โอ้ มากหลาย หอยนี่อู้มีไข่พร้อมเลยเนี่ยมึง น้องมึงไข่ดิล่ะ สดซะตัวนี้ โดนเทีย แล้วก็หายาก ข้ออังสิก็เลยออกบ่ บ่ออก สิบ่จิ้มเอาหางมันออกหรอก มันหยะ แซ่บพี่น้องเอ้ยเอานะครับพี่น้องนะครับก็เป็นเมนูนะครับเป็นต้มหอยปังนะครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้องแซ่บๆนะครับพี่น้องเนาะ กะบังหอยยำนี่อาจสิบ่อ้วนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอานะครับผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่ให้การติดตามนะครับให้การสนับสนุนจ่าชาติมาโดยตลอดนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับการกระทำใดว่าจะได้ที่บ่สุภาพจ่าชาติก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นะครับเด้อนะครับเอานะครับมาพอกันคลิปหน้านะครับนอนรับให้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือให้ได้แก้วแหวนมณีโชคนะครับให้ได้โชคได้ลาภสุขสุขคนนะครับพี่น้องจากลาพี่น้องไปที่นี่สวัสดีครับ